ครับสวัสดีครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่ง นะครับ จะพามาดูต้นสมุนไพร นะครับที่ในป่านี้ เขาเรียกว่าหนามแท่งนะครับ ต้นมัน น่าจะไปทำบอนไซนะครับไม้ประดับก็สวยนะครับ อันนี้ต้นเล็ก อันนู้นต้นโตนะครับ ที่เรียกว่าหนามแท่งเพราะอะไรครับ นี่หนามนะครับ อันนี้เป็นลำต้นเล็กๆนะครับ ต้นเล็ก เดี๋ยวไปดูลำต้นใหญ่ นี่ลำต้นใหญ่นะครับ หนามข้างล่างก็จะมีน้อยแล้วลดน้อยนะครับ หนามแท่งนะครับ ต้นหนามแท่ง นะครับลำต้น ออกจะสีค่อนข้างจะสีน้ำตาลเข้ม นะครับ ใบ ครับดูลักษณะใบก็ ค่อนข้างจะหนาแต่ไม่สากนะครับ ออกลื่นๆจะมีหนาม ติดตามลำต้นนะครับ และกิ่ง ก็นี่อีกต้นหนึ่งนะครับชัดๆจะเป็นไม้สูง นะครับสูงก็หลายเมตรอยู่ อาจจะ ใกล้ถึงสิบเมตรอันนี้ก็ประมาณ ห้าหก เมตรแล้ว นะครับ ถ้าต้นเล็กหน่อยใบก็จะเล็กๆเล็กๆยิบสวย ก็บางคนก็เอาไปทำเป็น ไม้ประดับใส่กระถางไม้ประดับพยายามตัดแต่งกิ่งไว้นะครับไม่ให้มันโตนะครับก็สวย เหมือนต้นมะสังหรือต้นมะฝิดนะครับมันก็จะสวยมากเลย ต้นแถวโคนต้นนะครับ ต้นเล็กนี่ครับ หน้าขุดไปทำ ไม้ประดับครับ มาดูในด้านสรรพคุณนะครับในตำรายาไทยนะใช้ทั้งต้นนะครับ เป็นยารักษาในการโรคเบาหวานและโรคมะเร็งต่างๆมะเร็งมะเร็งกระดูกมะเร็งตับมะเร็งกระเอ่อ อื่นๆนะครับ มะเร็งต่างๆนะครับที่ไปสืบค้นมานะครับ แก้วัณโรคผลแก่ทางอีสานนะครับ เคยใช้นะครับ สมัยก่อนที่ยังไม่มีผงซักฟอกหรือยาสระผมนะครับ ก็จะใช้ผลแก่ไปตีกับน้ำนะครับ ซักผ้าหรือเบื่อปลานะครับ นี่ครับ คนโบราณรู้จักการใช้ประโยชน์ของ ต้นหนามแท่งนะครับ และในประเทศอื่นนะครับก็เห็นมี บอกนะครับ อินโดนีเซียใช้ใบแก้ไข้ แก้ปัสสาวะนะครับ เป็นยาขับปัสสาวะ นะครับดูลักษณะนะครับ ถ้าใครที่ไปเจอในป่านะครับดูสังเกตให้ดีนะครับ มันจะใบมันจะเล็กๆยิบๆอย่างนี้นะครับถ้าต้นใหญ่ก็จะเป็นลักษณะ เหมือนต้นนู้นนะครับนั่นเหมือนต้นนั้น ส่วนต้นเล็กๆอย่างนี้ นะครับน่าจะไป ใช้ประโยชน์ด้านไม้ประดับมันสวยนะครับมันสวยดู ถ้าใครไปเจอก็ ไปหาไปใช้เป็นไม้ประดับได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็เป็นพามาชมดูหนามแท่งนะครับที่พบอยู่ในป่านะครับ ก็ค่อนข้างจะหายากแล้วบางพื้นที่ไม่เจอแล้วนะครับ แต่ไม้ชนิดนี้ไปเห็นถ้าต้นเล็กก็จะสะดุดตาใบมันจะเล็กนะครับยิบยิบยิบนะครับ ก็คลิปนี้ก็ พาดูมาชมแล้วนะครับก็หวังว่าจะได้ผู้ดูได้ชมได้เป็นประโยชน์นะครับ ครับก็คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ